อ่าขอตั้งคมแป๊บหนึ่ง
ก็ตั้งกล้องอยู่นะคะทุกค
อ่า
น
ทุกคนเห็นพวกเราไหม นี่วันนี้เราก็จะมารีวิวผีเสื้อที่ฉันจับได้ในวันนี้
เฮ้ยแป๊บนึงสวัสดีน้องๆก่อน
อ่าสวัสดีครับ
แป๊บนึง สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง
เออ
ช่องช่องอะไร
จำชื่อช่องตัวเองไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายนาน
เอาช่อง ชื่อว่าช่องสมิธนะคะใครใครอยากฟัง
ด้าน ด้านหลังมันมีด้วยนะสมิธผู้สวัยอ่ะเออใช่สมิธผู้สวัย
ค่ะ นั่นแหละค่ะก็คือ
เราจะไปรีวิวผีเสื้อ
ตามพี่เขาไปนะคะคือชื่อว่าพี่ตั้นอันนี้คือ
โอ๊ย
น้องมีนานะคะชื่อว่ามีนาค่ะ
แป๊บนึงนะ มีนาไม่มีช่อง
ก็ เสียงเสียงขวดตกนะคะขวดพลาสติก
อ่ะ ผีเสื้อผีเสื้อบินขอไปจับผีเสื้อก่อนนะครับ เฮ้ย เฮ้ยหยุดเดี๋ยวฉันจับเองฉันจับเอง
เดี๋ยวฉันจะมารีวิวนะคะ
อู้ออกไปทั้งสองตัวเลย ออกหยุดอย่ายุ่งกับกล้องฉันโอเค
นี่นะคะออกไปทั้งสองตัวเลยไม่มี
แป๊บนึงนะครับขอ ขอขอไปจับผีเสื้อหนึ่งตัวก่อน
ค่ะเดี๋ยวไปจับผีเสื้อหนึ่งตัวก่อนนะคะเดี๋ยวนี่เห็นไหมพี่หนูกำลังจับอยู่
มาวันนี้โอ้โห
ค่ะ
เสียงโคตรตก
ก็เป็นอย่างนี้นะคะ
อ่า นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
นี่คือผีเสื้อนะคะ
โอเคนี่ผีเสื้อใบลักลายเสือ
แป๊บนึงนะคะขอตั้งกล้องใหม่ก่อนโอเคได้เลยค่ะ
เมื่อก่อนผมเรียกไอ้เจ้าสองตัวนี้ว่าผีเสื้อจักรพรรดิ
ค่ะก็
จักรพรรดิมันอยู่แต่ประเทศอื่นนี้ใบลักลายเสือเขาเรียกว่าใบลักลายเสือ นี่
ใบลักธรรมดาจะเป็นแบบไหนคะพี่
ใบลักธรรมดามันก็จะเป็น แบบอย่างนี้แหละปีกข้างบนก็เหมือนใบลักลายเสือส่วนมันจะไม่มีลายตรงนี้มันจะไม่ไม่มีลายมันจะมีแต่จุดสีดำแล้วก็ข้างในเป็นสีขาวอะไรอย่างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใบลักลายเสือทั้งคู่แต่ที่ฉันจับได้เป็น
เป็น
สามสามตัวนะครับแต่ตัวหนึ่งตายเสียดายมากอ่ะ
ตายอยู่ในตู้ตรงนั้นนะคะก็
ไม่ใช่ครับคือคือมันตายอยู่ในขวดเลยครับคือ
เออ
แล้วคือไอตัวเนี้ยไอตัวนี้มันชอบเข้าไปอยู่ในตู้ทีวีเอาออกมาได้แล้วนะครับแต่ตัวที่ตายเอาไปทิ้งด้านนอกนะครับ
ทิ้งแล้วนะคะคือเน่าแล้วแมวไปกินแล้วนะคะ
เน่า อูดิดิ แมวมันยังไม่ไปกินเลย
เออลืมไปลืมไป นี่นะคะก็คือผีเสื้อเดี๋ยวเราจับผีเสื้ออีกตัว
อ่า ขอไปจับผีเสื้อก่อนนะผีเสื้อบิน ผีเสื้อบินครับทุกคนเดี๋ยวมา อย่าร่วงจับ ผีเสื้อบินนะคะแป๊บนึงนะคะขอเวลาสักครู่หนึ่ง
โอ้โห
เวลา จับผีเสื้อ
บินสูงนะคะก็รีวิวผีเสื้อไปด้วยนะคะก็
ขอไปเอาไม้จับก่อนนะครับ
โทษค่ะ
ขอไปเอาไม้จับก่อนเดี๋ยวมีนาไปเอาไม้จับดู พี่จับเองก็ได้
นี่ค่ะรูปก่อน
ใครจะเป็นคนจับ
ก็เดี๋ยวให้พี่หนูจับมารีวิว ช่วย
วู้
นี่แหละที่โอเค
ทุกคนเอแล้วแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว โอเค
โอเค
ทุกคน
ถ่ายอยู่ใช่ไหมอ่ะ นี่คือเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวจะให้มันบินต่อหน้ากล้อง คอยดูนะ
ทุกคนเดี๋ยวพี่ไปก่อน
อุ้ย บินไปแล้ว
พี่ไป
บินไปแล้วหนึ่งตัว
เดี๋ยวพี่ไปบ้านพี่ก่อนนะแป๊บนึง
อ่ะมีนาไป
แป๊บนึงนะคะทุกคน
เอา ตัวนี้ไม่บินอ่ะตัวนี้หงายท้องเอ็งแมงเลย เออแล้วแป๊บนึงนะขอ
แกเปิดไฟปะ
ขอขอไปจับผีเสื้ออีกตัวก่อน ผีเสื้ออยู่ไหน
ตอนนี้ก็มารีวิวแทนก่อนนะคะ
ทุกคนผีเสื้อหาย ผีเสื้อหายไปหนึ่งตัวโอ้ my god
นี่คือ โทรศัพท์พี่นะคะที่จะรีวิวอยู่ นี่เลื่อนได้เลยนะ แป๊บนึงนะคะ อันนี้คือแอปส่วนตัวของพี่
แอ เกิดอาการกล้องเอ้ยไม่ใช่เกิดอาการผีเสื้อหายไปตัวหนึ่งทุกคนมาช่วยกันหาเร็ว
ใช่ค่ะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนนะคะ
มีนามาช่วยกันหา
กล้องดับยัง อ๋อกล้องยังไม่ดับเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้อง
ถ้ามีนาไม่ใช่เพื่อนพี่มีนาก็ไม่ต้องช่วยหา
โอเคเดี๋ยว ไปฝั่งนู้น
อ่ะ งั้นเดี๋ยวฉันเข้ากล้องเองกล้องกล้องถ่ายอยู่ปะถ่ายอยู่กล้องไม่ดับนะ
ถ่ายอยู่ เมื่อกี้ฉันดูอยู่
อ่า
ทุกคน
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลายนี้
ให้พี่ตัน พี่ตันค่ะจับหน่อยโอเคอยู่ตรงนี้โอเคตรงนั้นแหละ
อ่าผีเสื้อบินอีกตัวแต่ตัวนี้ต่ำ นี่ไงอีกตัวตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
โอ้ทุกคน คือเมื่อกี้เกิดอาการแบบผีเสื้อเกาะตรงนี้ตั้นเลยนะคะ
จากจี
แล้วก็จีมากเลยนะ
อ่ะ
คือบินนะคะ
บินไปแล้วครับ โอ๊ะ เวนเลย
ตอนยังไงเดี๋ยวพี่เอาอะไรมารีวิวก่อน
อ่า น้องมีนาเจ้า